สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc นะฮะวันนี้ผมก็จะไม่ได้มารีวิวอะไรนะแต่จะมาพูดเรื่องผมเผลอลบ Call of Duty Mobile นะแต่ผมสามารถเอากลับมาคืนได้เพราะว่าผมสมัครด้วย Facebook ไงนะซึ่ง ผมก็ต้องมาดาวน์โหลดทรัพยากรใหม่แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ แล้วก็ เหตุการณ์เนี่ยเกิดก่อนที่ผมนั้นจะอัดเกม Among Us EP 2 แล้วก็ เฟนเดนในรูปแบบ akimbo นะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็ขออภัยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรกับผมนะ แต่ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นปัญหา ก็คือตัวละครนะปัญหาเรื่องตัวละคร ตัวละครทุกตัวเนี่ย ตัวละครทุกตัวเนี่ยอาจซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยนะทั้ง ทีมผมแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้าม ถ้าเล่นเป็นตัวละครผู้ชายทุกตัวเนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้ทุกตัวเนี่ย ถ้าเป็นที่เป็นตัวละครผู้ชายเนี่ยผมจะเห็นเป็นตัวนี้ตลอดในเกมนะ แล้วก็ถ้าเล่นเป็นตัวละครผู้หญิง ทุกตัวที่เป็นตัวละครผู้หญิงนะผมจะเห็นตัวนี้ อยู่ในเกมนะผมจะเห็นตัวนี้เป็นตัว Outrider ในชุดสีเขียวน่าจะเป็นชุด original นะถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ ซึ่งผมจะเห็นเป็นตัวนี้ นะกับตัวนี้ เนี่ย ตลอดนะ ตลอดในเกมนะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหากับผมนะ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะผมเผลอลบ Call of Duty Mobile ทิ้งเฮ้ยไม่ใช่ดิผมเผลอลบ Call of Duty Mobile หรือ ผม ไม่ได้ดาวน์โหลดทรัพยากรครบ แต่ผมก็ดาวน์โหลดตัวละครแล้วนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรฮะโอเค คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย